เดี๋ยว วันนี้เราจะมาเรียนหลักหลักการข้อที่สองนะครับ เเวลาเรา เรียนคณิตศาสตร์ในระดับประถมศึกษาเนี่ย มันจะมีแคมป์นะครับหลักๆมีอยู่สองแคมป์นะครับก็คือ เป็น algebraic ก็คือ เป็นสัญลักษณ์หรือเขาจะเรียกว่าพีชคณิตนะครับ มันจะเป็นการหาคำตอบ ด้วยสัญลักษณ์และ operation นะครับหรือการดำเนินการบนสัญลักษณ์นะครับแล้วก็อีกแคมป์หนึ่งนะครับเราจะเรียกมันว่า เรขาคณิตนะครับหรือ geometric geometry นะครับอลองดู ว่าสองแคมป์นี้มันต่างกันยังไงนะครับ แต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสีย ต่างกันนะครับแล้วผมอยาก แนะนำให้นะครับพวกเรา เวลาที่เราเรียน อะไรที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยให้เราลองคิดดูว่าเอ้ย ถ้าเราลองวาดเป็นภาพแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เริ่มนะครับจากหนึ่งบวกสองเท่ากับสามเนี่ย นะครับเราก็อาจจะสามารถเขียนเป็น ลูกศรนะครับต่อกันแล้วก็ลองนับนะครับ เช่นอันเนี้ยหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับสองก็เอาลูกศร ที่มีขนาดหนึ่งนะครับรวมกับลูกศรที่มีขนาดสองแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยเราก็จะได้ว่า มันไปตก อยู่ที่สามพอดีนะครับก็ถ้าดู กลับมามันก็ ดูจากฝั่ง พีชคณิตนะครับมันก็จะ ได้ว่ามันเท่ากันนะครับก็คือสามนั่นเองนะครับทีนี้สองคูณสามทำยังไง นะครับสองคูณสามก็เราอาจจะมองว่ามันคือการที่เรานะครับก๊อป นะครับเส้นเส้นหนึ่ง อาจจะไม่มีลูกศรก็ได้นะครับหรือมีลูกศรเอามีลูกศรดีกว่านะครับเพราะเมื่อกี้มีมีลูกศรนะครับก๊อป ลูกศรนะครับขนาดสอง สองหน่วยเนี่ยก๊อปไปสามตัวนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ว่า มันไปตกอยู่ที่หกพอดี นะครับหรือ บางคนไม่ชอบการใช้ลูกศรนะครับเราอาจจะ มองผ่านมุมมองอีก แบบหนึ่งนะครับเป็นภาพอีกแบบหนึ่งที่ไม่ ผมจะเรียกว่ามันไม่ใช่ geometric ผมเรียกว่ามันเป็นเอ่อ เป็นภาพแล้วกันหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการนับนะครับหรือเราอาจจะ เขียนมัน การคูณเนี่ยให้อยู่ใน รูปแบบของ สิ่งของก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้คือ สองอันนี้คือสามนะครับเราก็ถามว่า เฮ้ยหิน มีทั้งหมดกี่ก้อนนะครับถ้าเรียงกันเป็นแถวอย่างนี้คำตอบก็คือสองคูณสามซึ่งก็คือหกก้อนนั่นเองนะครับอ่า ทีนี้การหารนะทำยังไง การหารนะครับ เช่นผมเอา แปด หารสอง นะครับ ก็เราก็อาจจะมองได้ว่า มันมี ไม้นะครับ ยาวเท่าไหร่ ยาวแปดนะครับ ทีนี้ หารสองก็คือผมบอกว่าผมแบ่งครึ่งแล้วกัน ผมก็ถาม ว่า เอ้ย ไอ้ไม้แต่ละท่อนที่เรา แบ่งเป็นสองท่อนแล้วเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ โอเค เราก็จะได้ว่า ไอ้ไม้แต่ละชิ้น นะครับ ที่ถูก แบ่งออกมาเนี่ย มันมีขนาด สี่ นะครับ ซึ่งแปดหารสองก็คือ สี่ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย บางคนจะคิดว่า เฮ้ย ไอ้เจ้า เรขาคณิตเนี่ย วิธีการมองแบบเป็น หรือการมองแบบเป็นภาพเนี่ย มัน ดูจะมี power มากกว่านะ เพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์เนี่ย สิ่งที่เป็นธรรมชาติกับเราก็คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้นะครับ แล้วอยู่ในโลก ที่คล้ายๆกับโลกกายภาพที่เราคุ้นเคย ไอ้พวกเนี่ย พีชคณิตเนี่ยที่เราเรียนในโรงเรียนเนี่ย มันไม่ มันไม่เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ มันไม่ make sense อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่านะครับ ลองดูข้อนี้แล้วกัน ถ้าเราใช้เทคนิค ที่เป็น เรขาคณิตที่เป็นภาพอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงนะครับ ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ คูณ เก้า เก้า เจ็ด ห้า โอเค ลองวาดเป็นไอ้ที่ผมพาทำ เราจะวาดยังไง เก้าพัน ชิ้น โชคดีแล้วกัน ขอให้เธอโชคดี อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ